สวัสดีตอนเย็นครับพี่น้องครับนำเสนอเมนูแบบบ้านๆครับ แกงกะทิมะเขือเปราะใส่เนื้อครับพี่น้องครับขั้นตอนแรกก็เอากะทิครับ ไปเคี่ยวให้กะทิแตกมันครับ เคี่ยวพร้อมกับพริกแกงครับเนี่ย ใส่พริกแกงลงไปครับ ผัดให้เข้ากันครับนี่ครับทิ้งไว้จน เหลืองได้ที่ครับ กะทิแตกมัน นี่ครับ จะเข้มข้นครับนี่ใส่เศษเนื้อลงไปครับพี่น้องครับ ครับ แล้วก็ผัด ให้เข้ากันครับพี่น้องครับผัดจนสุกนะครับพี่น้องครับ นี่ผัดเข้าไปครับ แล้วก็ใส่ ใบมะกรูดฉีกกับพริกครับ เพิ่มสีสันครับพี่น้องครับ ผัดคลุกเข้าให้เข้ากันครับ ผัดจนเกียบแห้งเลยครับจนกะทิเหนียวเลยครับพี่น้องครับนี่ นี่ครับผัดเข้าไปครับนี่ นี่ สุกได้ที่แล้วครับพี่น้องครับนี่ นี่ครับ คล้ายๆแกงพะแนงครับพี่น้องครับนี่ครับ แล้วก็ใส่น้ำลงไปเล็กน้อยครับพี่น้องครับนี่ ใส่น้ำลงไปพอประมาณครับพี่น้องครับ แล้วก็ คนให้เข้ากันครับพี่น้องครับแล้วก็ทิ้งไว้จนน้ำเดือดได้ที่ก็ใส่มะเขือเปราะลงไปครับพี่น้องครับนี่ นี่ครับน้ำเดือดได้ที่แล้วครับ หอมเลยครับพี่น้องครับ นี่ใส่มะเขือเปราะลงไปครับพี่น้องครับ แล้วก็ ผัดคนให้เข้ากันครับแล้วก็ปรุงรส น้ำปลาผงชูรสครับน้ำตาลน้ำตาลเล็กน้อยครับ ทิ้งไว้จนสักครู่ครับ จนมะเขือสุกได้ที่ครับ แล้วก็ใส่ สูตรนี้ใส่ต้นหอมครับต้นหอมกับผักชีครับปกติจะใส่ใบโหระพาหรือแมงลักครับ แต่ไม่มีครับก็เลย ดัดแปลงครับใส่ต้นหอมกับผักชีครับก็ใช้ได้เหมือนกันครับพี่น้องครับนี่ สีสันน่าทานครับ แกงกะทิมะเขือเปราะใส่เศษเนื้อครับพี่น้องครับนี่นี่ครับสีสันน่าทานครับ กินคู่กับข้าวสวยร้อนๆหรือขนมจีนก็ได้ครับ แต่วันนี้นำเสนอ เป็นแบบน้ำยาขนมจีนครับพี่น้องครับนี่ นี่ครับ สีสันน่าทานครับพี่น้องครับนี่นี่ครับ หอมทะลุจอเลยครับพี่น้องครับนี่นี่ ตักราดกับข้าวหรือขนมจีนครับนี่ครับ นี่ครับตัก เตรียมตัก พร้อมเสิร์ฟครับนี่สีสันน่าทานครับ พี่น้องลองไปทำดูครับ เมนูง่ายๆครับ แกงกะทิ มะเขือเปราะใส่เศษเนื้อครับนี่ครับนี่ตัก ใส่ชามพร้อมเสิร์ฟครับนี่สีสันน่าทานครับ หอมเลยครับพี่น้องครับนี่กินคู่กับขนมจีนครับ ครับ แทนน้ำยาขนมจีนได้ครับพี่น้องครับพี่น้องลองไปทำดูครับสวัสดีครับ